มาดูนกกระจอกเทศนะครับ ก่อนที่จะดูนกกระจอกเทศนะครับ ดูแพะก่อนเลย เอ้ยดูแกะ
แกะ นี่คือแกะ
มีแกะนะเนี่ย
แม่ แม่ กัดไหมเนี่ยกลัวกัดยัง แม่แม่แม่
ไม่เอาแครอทมาให้อ่ะ
เอาแครอทมาโอ้ยมีตัวเล็กด้วย
อีกอันนึงอ่ะ ไหน
ตัวเล็กน่ารักอ่ะ ขาวจั๊วะเลย
มีลูกแกะด้วยเหรอ
ใช่
นี่น่าจะเพิ่งออกมาใหม่นน
มันจะกอด
นน
ไอ้นี่มาคอยาวจัง
นนนน นน นน
อะไรอ่ะ มานี่สิ พี่เกม
ฮะ
มันคือไดโนเสาร์
เหรอ
ใช่มันตัวใหญ่มาก
อันนี้คือผักบุ้งเหรอ
นี่กินไงโอ้ยจิกอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหย เอาไปใกล้อ่ะนนเออ
โอ้โหหลุดปากมาแล้วลูก
มาให้ตัวนี้บ้าง มานี่
หลุดปากแล้วลูก
นนมานี่บ้าง
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
<laughs> นี่นี่นี่
นี่แหละไดโนเสาร์
นี่มัน มาตัวนี้
<laughs> นี่มา จับได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยตัวอย่างใหญ่
ใจเย็นจะหมดแล้ว <laughs> โอ้ประมาณ2
<laughs>
เมตรกว่าเลยนะตัวใหญ่มาก
ใช่ใช่ตัวใหญ่มาก
นี่ครับ
ตัวนี้ไม่ได้กินเลยนนท์ให้ตัวนี้หน่อย
กินหมดเร็วมากเลย
อะไรนะนนท์บอกว่าไม่เคยเห็นนกกระจอกเทศใช่ป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นเลย
ผมเคยเห็นแต่ในรูป แต่จริงๆอ่ะอยากจะขี่มันนะแต่นี่เขาไม่น่าให้ขี่หรอก
แม้ได้ขี่หรอก เพราะว่านนท์ตัวใหญ่เท่า ช้างแต่ขี่นกกระจอกเทศไม่ไหวไงหนัก
กินหมดเลยไหม โอ้ยจิกมือละ
<laughs> ตัวใหญ่มากเลย ไหนดูใกล้
สูงนะตัวสูงมากน่าเอาไปเลี้ยงไหมพี่เกมมันน่าจะเหมือนไก่บ้านนะ
ไม่ เรายังไม่เคยกินไข่นกกระจอกเทศเลยนะนนท์ใช่ป่ะ
ไม่เคย
นนท์มาดูนี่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 
ว่าไข่นกกระจอกเทศอันนี้คือตัวอะไร
มาดูอะไรนี่ นี่
อะไรอะตัวอะไรอะ
แฮ่
แพะเหรอ
แฮ่ แฮ่
แพะภูเขา
ไม่ได้มีอะไรให้กินเลยอ่ะ
เนี่ยอันนี้แพะภูเขา
ใช่เหรอ
ผมจำได้ถ้าเป็นแพะภูเขากีบเท้าเขาจะยาว
อืม
ๆโอ้น่ารักอะ มาชนได้ไหม
อืม
<laughs>
ตัวแรกสีน้ำตาล
น่ารักอะ ตัวนี้เขา
นนท์ไปเอานี่มาให้น้องหน่อยไป
จี้ฮะ
เอาไหมล่ะ
เอาแครอทอะ
ไหน นี่ไหมเนี่ยเอานี่นี่นี่ ไป นนท์ไม่เคยเห็นนกกระจอกเทศนะครับก็เลยแวะ ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับผม อันนี้ทางขึ้นไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับเวลาเราลงมานะเนี่ยทางลงก็จะเจอฟาร์มนี้นะครับ ก็จะมีนกกระจอกเทศ มีแกะ มีแพะ แล้วก็มีกวางนะครับกวางด้านหลังเดี๋ยวเราจะให้ไปดู กวางนะครับ อันนี้เขาให้อะไรนกกระจอกเทศอ่ะ
อันนี้ให้พวกแกะพวกแพะ
โอเค ไหนมาให้น้องนะ
มันก็กินได้เหมือนกันนั่นแหละ
มาให้น้องในฝั่งนี้ มาเร็ว
มาเร็วมา
น้องน้ำตาลมานี่เร็ว
นี่เร็วมา ตัวนั้นน่ารักอ่ะไอตัวนี้แบบทรงแบบ หัวฟูอ่ะ <laughs> นี่ข้างบนนี้
มาแล้วมาแล้ว นู่นนู่น นู่นมาแล้วนะนน ขอให้กินขอกินหน่อยครับ
แซ่บเลย
นี่ ขอกินหน่อยครับ
<laughs> น่ารักอ่ะ
หน้าเหมือนกันเลยนะ เนาะ
ใช่น่าเอาไปเลี้ยงเนาะ
นี่ไม่น่าเหมือนคนเลย
ไม่เหมือนนะ <laughs> น่ารักอ่ะ กินเปลืองจังทีละครึ่ง
โอ้ โนนให้น้องเถอะเออ
<laughs> เดี๋ยวนี้
มาดูฝไอ้ไปดูกวาง
น่ารัก
นอนมานี่
อันนี้คืออะไร
นี่กวางนี่กวาง นี่ไง
กวางรูชวา
นี่ นี่
กำเนิด เกาะชวาประเทศอินโดนีเซียกูมาไกลนะเนี่ยอยู่อินโดนู่นน่ะ
ว่า ดูนี่ตัวใหญ่
นี่น้องโอ้โห เป็นน่ากลัวจัง จับได้ไหมเขาจับได้ไหม น่ารักอ่ะ
อันนั้นลูกใช่ป่ะ
ลูก
เฮ้ยจะมีอันนี้ตัวผู้แน่เลยนะ
ตัวเล็ก ตัวผู้
เนี่ย
ไม่ใช่ตัวผู้หรอกน่าจะตัวเมียถ้าตัวผู้เขาจะยาว
แล้วตัวเมีย นู่นตัวเมียอยู่นู่น นี่ตัวผู้
เอาเหรอ
นี่ลูกเนี่ย
ให้ลูกกินบ้าง นี่น่ารัก
อืม
<laughs>
จับได้ด้วยเหรอ
จับได้ อันนี้เขาปกติสัตว์ป่าเขาไม่ชินไม่ค่อยคุ้นกับคนนะแต่นี่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไงน่าจะชินกับคนแล้วแหละ น่ารัก กรอบอร่อยเลย
ขอกินหน่อยครับ ขอกินหน่อยครับ
คนเหมือนแปรงขัดหม้อเลย
อากาศแถวนี้เย็นไงเนาะ
เขาจับเขา
อากาศเย็นก็เลยแบบมันแบบ
แข็ง
สัตว์เขาอยู่ได้สบายเลย
อยู่ได้ จะโดดสิเนี่ย
เราบอกว่าจะเอาอุ้มไปเลี้ยงที่บ้านนะ
<laughs> จริงๆผมอยากแค่มาดู นกกระจอกเทศแต่เขามีสัตว์อื่นด้วยไงก็น่ารัก
เดี๋ยวใครไปดูกระจอกเทศ
ไอ้ตัวใหญ่ก็จะกินอย่างเดียวเลย
กวาง ใช่
อืม อร่อย <laughs> ตัวเล็กก็น่ารักนะ
ไปลองไปให้นุ่นไอ้น้องแพะสองตัว
นะ ไอ้สองตัวนี้น่ารัก
ไปก่อนนะไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะ
โอ้ตัวนี้ไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวมีโอกาสมาเที่ยวใหม่เดี๋ยวจะมาให้กินใหม่เด้อ โอ้ดูดินนท์ ดูดิ
อันนี้คือหนึ่งครอบครัว
ใช่ใช่
ตัวเมียตัวผู้แล้วก็ลูกๆ
ใช่ บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
ไอ้นี่มู
นี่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 นนท์ชอบแน่นอน
ตัวนี้นู่นแล้ว
ไอ้นนท์ชอบแน่เลยสองตัวเนี้ยคุณผู้ชมดูดิ
ตัวนี้มันน่ารัก นี่มันเป็นเพื่อนกันสองตัว เอา
ไปเลี้ยงบ้านไหมล่ะ
เอาไปไม่ได้หรอก
ไม่เราก็หาที่อื่นมาเลี้ยง
นะ ยังไงแต่ว่ามันผมว่ามันเชื่องนะเนี่ย เชื่องมากเลย
แต่แพ้มันจะมีกลิ่นเหม็นนิดนึงนะเหม็นฉี่
อาบน้ำให้เขาไงอาบน้ำให้เขา
เหม็นฉี่เหม็นอะไรเงี้ย แต่อยู่กับนนท์ได้เพราะว่านนท์เป็นคนแบบ ฮะ
นั่นแย่งกันแล้ว
อ้าว อ้าว จูปากดู จูปากแพะ
ไม่เอาไม่เอา แย่งกัน
จูบดู
แย่งเอาเลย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 อย่าแย่งอย่าแย่ง
ให้ทั้งคู่ให้ทั้งคู่ ให้ทั้งคู่
เอากัดอย่างนี้เลยเอาแย่งกันเอา นี่
นนท์นี่ นนท์ ตอนนั้นยังไม่ได้นะ ไปเดินนกกระจอก แล้วเราก็จะกลับแล้ว ดูให้หนำใจเลย
แบ่งกันคนละครึ่งนะ ไป มันน่ารัก แย่งกัน
ไปแล้วไปแล้วหมดแล้ว
ตัวใหญ่มาก พี่เกมดูเท้าเขา ไดโนเสาร์
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มันคือไดโนเสาร์
ไม่มีสองเฮ้ย
ถีกกล้องแล้ว
มีสองนี่เหรอ
ลองกีบ
เออ เราไม่ได้สังเกตนะเนี่ย
แต่เป็นนกที่แบบแข็งแรงมากนะ เท้าเขาแข็งแรงใช่วิ่งได้
วิ่งได้เนาะ วิ่งได้แบบปุ๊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 บ ดูคุณผู้ชมดูเท้าเขาดิ ไม่ผมสังเกตไม่ได้สังเกตนะว่ามีสองอย่างเงี้ยเนี่ย
คือแข็งแรงแบบที่ว่าคนสามารถขึ้นไปขี่ได้
เนาะ
ใช่ถ้าตัวที่แบบใหญ่จริงๆนะขึ้นไปขี่เลย
เห็นพี่เห็นเขาขี่แล้วเขาวิ่งอ่ะ วิ่งได้เลยอ่ะใหญ่ๆอ่ะ
นี่ก็ใหญ่แล้วนะ
ได้ปะ
ใหญ่ ผมสูง180กว่านะ ดูดิเรายืนข้างกันตัวเล็กไปเลย จับหน่อย อย่าจิกอ่ะตัวนี้ชอบจิกอ่ะ
เขาเรียกว่าให้อาหารนะดิ
หมดแล้ว เงินหมดแล้ว เข้าใจ
ไป ดู อยากดูอะไรอีก
ตั้งใจจะมาดูนกกระจอกนั่นแหละ
อันนี้ตัวผู้แน่เลยตัวผู้เปล่า
ดูยังไงอ่ะ
ทำไมอยู่ตัวเดียวอ่ะ
ไม่รู้ ปากเขาเหมือนเป็ดเลย ตัวใหญ่มาก เราไปเลี้ยงบ้านนะขี่ไปนู่นไปนี่
ไว้ขี่ไปตลาด
ขี่ไปขี่ไปตลาด
ไปในเมืองนี้
เท่เลยนะ
ไหวเปล่า
<laughs> วิ่งเร็วนะนกกระจอกเทศอ่ะ
อืม
วิ่งเร็ว พอๆกับมอไซค์เลยอ่ะ
อือฮึ ไปโอเคเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันก่อนเดี๋ยวเราจะแวะอีกที่นึงก็คือ
หินหัวงู
หินที่มีลักษณะเหมือนหัวงูนะครับผม
ที่เป็นไวรัลอยู่ตอนนี้แต่จะไปดูกัน
ใช่แล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ